สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำแกงป่า ใส่หมูเนื้อแดงกันนะคะ อันนี้คือของที่ซื้อมาจากตลาดเมื่อวานใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็จะมีพริกแกงถั่วฝักยาว แล้วก็ เอ่อชุดชุดเครื่องแกงป่าค่ะ แต่ถ้าเผ็ดไม่พอเราก็จะใส่พริกเราเพิ่มไปนะคะ นี่พริกเรามีเป็นกิโลเลยนะคะ แล้วก็พอออกเสร็จแล้ว ลืมค่ะ หาหมูไม่เจอ หมูออกจากช่องฟรีซไว้นะคะ ตั้งแต่เมื่อคืน เนี่ยค่ะ จะใช้แค่ถุงเดียวพอนะคะ ช่วงนี้หมูแพงค่ะ ใช้ถุงเดียวพอค่ะ พริกแกงก็ใช้แค่ถุงเดียวนะคะ แต่ซื้อมาเผื่อไว้เป็นสองถุงนะคะ ก็จะมีหมู มีเอ่อเนี่ย มีชุดแกงป่า แล้วก็มีมะเขือ ถั่วฝักยาว พริกแกง แล้วเราก็ลืมอีกอย่างค่ะ คือใบกะเพราเราเด็ดไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเพิ่งจะเอามาล้างนะคะ ลืมเลย ลืมใบกะเพรานะคะ
ก็ต้องไม่ล้างเลย
แล้วเราก็ จะเอาผักเนี่ยไปล้างนะคะ มะเขือกับถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเดี๋ยวหั่นไปเลยค่ะ หั่นเป็นท่อนพอประมาณนะคะ เอาที่มันเข้าปากได้นะคะทุกคน แล้วก็ตัดหัวตัดหางถั่วทิ้งไปนะ แล้วก็ชุดเครื่องแกงป่านั่นเราก็จะเอาไปล้างด้วยนะคะ อันที่จริงมันเป็นชุดผัดฉ่านะคะ แต่ว่าเราก็มาใช้กับแกงป่าได้ค่ะ ใส่ได้หมดแล้วค่ะ แล้วแต่นะมันไม่มีสูตรตายตัว อยากใส่อะไรก็ใส่ เอาไปล้างน้ำกันค่ะ เอามือถูๆนะคะ ล้างไปสองสามรอบค่ะ พอเสร็จแล้วก็มาล้างชุดแกงป่าต่อค่ะ ชุดแกงป่าก็จะมีพริกไทยอ่อน แล้วก็ กระชายซอย ใบมะกรูด แล้วก็พริก พริกอ่อนนะคะ เม็ดใหญ่ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ เราก็จะล้างนะคะ เราจะไม่ใส่ไปเลยนะทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่า ตอนหั่นมามัน เป็นยังไง มันผ่านอะไรมาบ้างนะคะ เราก็ต้องล้างก่อน ล้างสองน้ำเหมือนกันค่ะ ล้างถูๆไปอย่างเงี้ยค่ะ สองน้ำ เสร็จแล้วก็จะมาใส่ กล่องโฟมอันเดิมนะคะ เพราะว่าเราลืมเอาถ้วยมา เนี่ย แกงป่าวันนี้ไม่ ไม่ได้ลงทุนเยอะนะคะ เพราะว่าใช้ อืม คนละครึ่งค่ะ มี มีคนละครึ่ง แล้วก็เติมเงินเราเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใน G-Wallet นะคะ แล้วก็ไปสแกนตามร้าน ขายกับข้าวที่เขารับอะนะคะ หรือใครไม่อยากซื้อกับข้าวจะซื้ออะไรก็ ไปหาสแกนตามที่เขารับ ร้านขนมร้านโชห่วยอะไรก็มีค่ะ ส่วนใหญ่ของเราเราจะสแกนเป็นกับข้าวนะคะ เป็นหมูเป็นผักอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็เอาน้ำใส่ถ้วยมาค่ะ แล้วก็เอาเกลือใส่ อันนี้ก็คือว่าเอาไว้หั่นมะเขือใส่ไปนะคะ มะเขือมันจะได้ไม่ดำมากนะ อันนี้แม่เราบอกมานะคะ ใส่น้ำเปล่าแล้วก็ใส่เกลือไปด้วยค่ะ มะเขืออันนั้นล้างมาสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า น้ำอันนี้คือจะเอามาแช่มะเขือ มะเขือไม่ดีเลยค่ะทุกคน มัน มีทั้งลูกที่เป็นหนอนแล้วก็แก่นะคะ ถุงละสิบบาทก็ยังว่าแล้วเนาะ สิบบาทจะเอาอะไรมากมาย แก่แบบเม็ดดำเลยอะค่ะ เนี่ย อันนี้เราแฟนเราเขาซื้อมานะคะ มันคือแม่ค้าเขาทำเป็นถุงเป็นถุงไว้น่ะ แต่ถ้าเราลงไปซื้อเองเราอาจจะเลือกเอาที่เป็นกิโลนะคะ อาจจะเอาไม่เยอะอะค่ะ แต่ว่าเอาที่มันเลือกได้มันจะดีกว่านี้นะ อันนี้เนี่ยมันจะมี มีอ่อนอยู่แค่ลูกเดียวค่ะ นอกนั้นก็แก่หมดเลย แล้วก็มีหนอนด้วย ไอ้ดำๆในน้ำนั่นก็คือคั่วมะเขือนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกเนี้ยมัน มันเป็นหนอน มันเป็นหนอนเยอะเราก็ทิ้งไปค่ะ นี่ก็แก่เม็ดแทบจะปลูกได้อยู่แล้วค่ะ ยังจะเก็บมาขายอีกเนาะ คนขายก็เอาแต่เงินจริงๆค่ะ ถ้าบ้านเราก็ไม่กินกันนะคะ มะเขือแบบเนี้ย แก่จน ไม่รู้จะแก่ยังไงแล้ว ให้กันฟรียังไม่กินเลยค่ะ มะเขือแก่แบบเนี้ย แต่อันนี้อยู่ในเมืองซื้อเขาอะนะ อันไหนมาก็ต้องกินนะคะ ต่อไปก็จะมาเตรียมหั่นหมู หมูอันนี้ซื้อซื้อเป็นกิโลไว้ แล้วก็ หั่นแบ่งชิ้นไว้นะคะ เวลาเราจะทำมื้อนึงเราก็เออจะใส่ประมาณเท่านี้ค่ะ ไม่ต้องใส่หมูเยอะค่ะ หมูแพงค่ะมันเปลือง ใส่แค่นี้ก็พอ กินกันสองคนนะคะ แกงกระทะหนึ่งก็กินกันไปนู่นนะคะ สองมื้อสามมื้อ ประมาณนั้นนะคะ ดีกว่าซื้อกับข้าวกินนะคะ ซื้อกับข้าวกินเนี่ยมันไม่ได้รสชาติที่เราต้องการ ทำกินเองอะ เราอยากกินหวานอยากกินเค็มก็ใส่ไปได้เลยค่ะ นี่ถ้าไม่ได้คนละครึ่งเราก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้กินหมูนะทุกคน เพราะว่า หมูมันแพงมันโลละสองร้อยกว่านะคะ ได้คนละครึ่งมาก็เราก็ต้องเติมเงินไปแล้วก็ ไปสแกนเอาหมูมา ก็ไม่ได้เอาสันคออะไรละค่ะ ก็เอาแค่หมูเนื้อแดงปกติ เพราะถ้าสันคอนั่นมันก็ ก้อนนิดเดียวค่ะ ร้อยหนึ่งอะนะ ถ้าซื้อร้อยหนึ่งอะ ได้หน่อยเดียวเองค่ะ อันนี้แกงเน้นผักนะคะ เน้นผักสมุนไพร กินตามงบประมาณค่ะ ต่อไปจะเอาชุด เครื่องแกงนะคะมา ใบมะกรูดก็มาจะมาเด็ด แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใส่ไปทั้งใบนะ ใบมะกรูดที่เขาแถมมากับชุดเครื่องแกงเนี่ยมันจะมีมาแค่สักสองสามใบค่ะ อันนี้คือ ซื้อเพิ่มมาต่างหากนะคะ เพราะว่ามันน้อยเกินไป เนี่ยค่ะ เขาก็จะให้พริกชี้ฟ้าเม็ดหนึ่ง แล้วก็พริกแดงจินดามาสามเม็ด ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กระชายซอยนะ ปกติไม่ค่อยได้แกงอะค่ะ เพราะว่ามันใช้เครื่องเยอะ ใช้หลายอย่าง ส่วนไอ้พวงเม็ดพริกไทยนี่เราก็จะตัดครึ่งนะคะ เพราะมันยาวไป ฉีกใบมะกรูดให้เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นพริกชี้ฟ้าที่มีมาหนึ่งเม็ดนี่นะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาอีกสามเม็ด เนี่ยค่ะ ตอนแรกว่าจะเอาพริกตัวเองผสมไปด้วย แต่ตอนนี้ คือมันมีอย่างละอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วค่ะ ก็เลยพอ ก็เลยไม่ได้ผสมไป ระหว่างนี้ก็หุงข้าวไว้นะคะ ข้าวก็สุกพอดีนะคะ ตอนเตรียมของเราลืม ลืมใบกะเพราที่เด็ดไว้ในตู้เย็นค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ผัดไปจนพริกแกงสุกนะคะ พอสุกหอมดีแล้วเราก็จะมาใส่ หมูเนื้อแดงที่เราหั่นไว้เนาะ นะคะใส่ไปแล้วก็ผัดต่อไป ผัดต่อไปจนหมูสุกนะคะ พอหมูสุกแล้วเราก็จะมาเติมน้ำลงไป ให้มันท่วมหมูค่ะ ให้มันพอดีกับผักที่เราจะใส่นะคะ เราใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเราชอบแบบกิน แกงแล้วก็ซดน้ำร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ พอเดือดแล้วก็จะมาใส่ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ กระชายซอยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็พริกแดง จินดาและพริกอ่อนที่เราซอยไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือค่ะ มะเขือเปราะนะคะ ตามด้วยมะเขือแก่ๆนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าข้างๆที่เราอยู่เขาซ่อมแซมอะไรนะคะ เสียงมันจะดังเข้าโทรศัพท์นะคะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ เสียงมันเข้าโทรศัพท์ ตอนเราอัดเสียงอยู่นี่เขาก็ กำลังทำอยู่ค่ะ ทำตั้งแต่เช้ายังไม่เสร็จเลย ไม่รู้ซ่อมหลังคาหรือทำอะไรนะคะ พอเราใส่ของไปครบแล้วเนี่ย เหลือใบกะเพราเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ เราก็ปรุงเครื่องค่ะ ใส่ชูรส น้ำปลา น้ำตาล รสดี แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ตามแบบที่เรากินนะคะ ใครไม่กินผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใครไม่กินผงปรุงรสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เราดูในคลิปมาบางคลิปเขาใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวเองนะคะทุกคน แต่เรากินครบเครื่องแล้วก็เนี่ยค่ะ แฟนเราเป็นคนปรุงค่ะ บ้านเรากินหวานนะคะ ใส่น้ำตาลทุกเมนู ยกเว้นไข่เจียวค่ะ แล้วก็ รอเดือด อีกสักแป๊บหนึ่งไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะ เพราะว่าเราจะกินแบบผักกรอบๆนะคะ กลัวมะเขือมันไม่กรอบนะ เพราะว่า เนี่ยเราไม่ได้กินรอบเดียวนะทุกคน สองคนเราก็นู่นนะคะ เย็นอีกมื้อหนึ่ง พอเดือดอย่างนี้แล้วก็โรยใบกะเพราไปค่ะ พอโรยใบกะเพรา พอ กลับไปกลับมาแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เป็นอันสุก เรียบร้อยนะคะ ชิมรสชาติให้ได้ที่เราชอบค่ะ ขาดอันไหนก็เติมไป เนี่ยค่ะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ หาหมูไม่ค่อยเจอนะคะ เจอแต่สมุนไพร เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ก็จะมาตักใส่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวคดข้าวก่อนค่ะ ข้าวสุกพอดี ตักข้าวกินกับข้าวร้อนๆอร่อยนะคะ ข้าวร้อนๆแบบนี้กินกับน้ำปลาอร่อยนะเพื่อนๆ น้ำปลาไอ้น้ำปรุงรสที่เราเคยลงคลิปไปนะคะ มันจะออกแบบหวานๆเค็มๆนิดๆนะคะ น้ำปรุงรสที่ฝาเหลืองอะนะ เราไม่ได้บอกยี่ห้อนะคะ เพราะเราไม่ได้สปอนเซอร์ ข้าวร้อนๆแบบนี้ค่ะ กินอร่อย นี่ค่ะ แล้วก็แกงป่าของเรานะคะ นี่ควันขึ้นนะคะ มีควันขึ้นเนี่ยกำลังร้อนๆเดี๋ยวจะคนให้ดูนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็จะมีรูปพริกไทยมีเนี่ยค่ะสมุนไพรนะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำถ่ายทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ